อัลไซเมอร์ เข้าใจใส่ใจ ดูแล เคยไหมที่คุณรู้สึกว่าคนที่คุณรักเริ่มหลงลืมมากขึ้นเรื่อยๆ อาจเป็นสัญญาณของอัลไซเมอร์มาทำความเข้าใจ และดูแลคนที่เรารักไปด้วยกันค่ะ อัลไซเมอร์เป็นโรคที่ทำลายสมองทำให้ความทรงจำความคิด และพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆโรคนี้ส่งผลกระทบต่อผู้สูงวัยเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในวัยที่น้อยกว่า สังเกตอาการหลงลืมเรื่องง่ายๆซ้ำๆถามคำถามเดิมๆซ้ำๆหรือมีปัญหาในการใช้ภาษา และการตัดสินใจสิ่งเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณเตือนที่ต้องใส่ใจ การดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ต้องใช้ความอดทน และความเข้าใจอย่างมากพวกเขาอาจต้องการความช่วยเหลือในการทำกิจวัตรประจำวัน และอาจมีอารมณ์แปรปรวนเราต้องให้กำลังใจ และสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และอบอุ่น คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีแหล่งข้อมูล และกลุ่มสนับสนุนมากมายที่พร้อมให้ความช่วยเหลือทั้งสำหรับผู้ดูแลผู้ป่วย และครอบครัวการพูดคุย และแบ่งปันประสบการณ์จะช่วยให้คุณรู้สึกเข้มแข็งขึ้น นักวิจัยกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อค้นหาวิธีการรักษา และป้องกันอัลไซเมอร์การสนับสนุนงานวิจัย และการศึกษาจะช่วยให้เราเข้าใกล้อนาคตที่ปราศจากอัลไซเมอร์มากขึ้น หากคุณกังวลเกี่ยวกับอาการของคนที่คุณรักอย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัย และการดูแลที่เหมาะสมเข้าร่วมกลุ่มสนับสนุน หรือบริจาคเพื่อสนับสนุนงานวิจัยเกี่ยวกับอัลไซเมอร์เพราะทุกการกระทำของคุณมีความหมาย